สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาดูแบล็คเบอร์รี่นะคะข่อยไปสวีเดน ข่อยไปสวีเดนสามอาทิตย์นะคะ กลับมามันก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะพี่นายยังไม่หนีจากไปไหนนะคะ แต่ว่ามีให้ข่อยเก็บอยู่ค่ะพุ่นหลายหลายนะคะข่อยออนซอนข่อยเลยถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนี่คือ <laughs> กำไรชีวิตอีกแหละติ <laughs> ของของเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะเป็นจั่งซี้คนไทยในต่างแดนนะคะ มีของดีอย่างหนึ่งคือว่ามีอ่าอะไรให้กินฟรีๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย มันสุกหลายหลายอยู่ค่ะข่อยบ่ได้เก็บดอกมื้อนี้เพราะว่า ไม่ได้เอาถุงมาด้วยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะมีการทำแบล็คเบอร์รี่แผ่นเกิดขึ้นนะคะพี่น้องคุณอ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนคักค่ะ โอเคค่ะ <laughs> บ่ได้ถ่ายรอบต้นนะคะนี่เพราะว่า อะไรติ อยู่ทางผีมันหกเนาะอยู่ทางพุ่นข่อยบ่หม่นเข้าไปนะคะทางพู้นทางหลังพุ่นมันก็หลายหลายนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ นี่ก็คือชีวิตของคนไทยในต่างแดนค่ะ สวัสดีค่ะ